Auto อะตั้งติ๊ก auto ที่น้ำยาแล้วก็ปรับ mana เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ทำไมวะ
มันจะใช้หลังจากที่น้ำยาเราหมดพอดี
ยังไงนะ
ถ้าเราเริ่มเราเมื่อก่อนใช่ไหมที่จะตั้งกูจะตั้งเป็นนับวิเอาใช่ปะ
อืม
แล้วกูไปได้ยินในเซลล์บอกมันมีคนถามหนึ่งวิตั้งน้ำยาเซลล์มันบอกว่าให้ตั้ง auto น้ำยาอัปเกรดใช่ปะติ๊กไปที่ mana แล้วปรับไปร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
กูไม่รู้ว่าทำไมเหตุผลนี้มันถึงใช้ได้กูกูเช็คเลยแล้วมันใช้ได้จริงต่อให้ mana ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ขวดน้ำยายังไม่หมดใช่ปะมันก็ยังไม่กด
อืม
กูไม่รู้มันเป็นมันคำนวณอะไรพลาดของมันหรือเปล่าวะอะไรเพราะตามหลักถ้า mana ร้อยมันควรจะกดใช่ไหมล่ะแต่พอน้ำยาอัปเกรดยังยังไม่หมด mana เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แม่งก็ไม่พอน้ำยาหมดใช่ปะถ้ามึงไม่ตีมึงยังไม่ตีมอน
อืม
มันน้ำยามันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่พอมึงตีมอนปุ๊บน้ำยามันลดเอ้ย mana ลดแล้ว mana มันกลับมาเต็มใช่ปะมันก็จะกดใช่
ได้ไงวะเท่จัด
ใช่ไงกูก็งงได้ไงวะ
อ้าวอ่ะ
ทีไอ้รอบก่อนใช่ปะที่กูเล่นกูตั้งแบบกูกูดู duration ใช่ปะนับวิกูนับไปแม่งมีกดเออบ้างกดไม่พร้อมกันบ้างกูไม่เข้าใจแบบนั้นมันควรจะเป๊ะกว่าปะวะ
อืม